เอาเลยครับทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Patch Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้มาเยอะหน่อย เพราะว่าการอัปเดตในอนาคตนะครับ มันเยอะจริง เยอะมาก แล้วตัวผมเนี่ยเก็บไม่หมดต้องทำคลิปแยกแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจแบบแยกคลิปไปเลย แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ ผมได้ทำการลงลิงก์ไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถไปกดดูได้นะครับ เพราะว่าในนั้นน่ะจะมีตั้งแต่ไลฟ์ทดสอบวันที่ หนึ่ง ทดสอบซอมบี้ใหม่ ทดสอบ Black Plague Heart รวมถึงจะมีการอธิบายในส่วนของระบบใหม่ด้วย ไปกดดูได้ก่อนนะครับ อันนี้คือตามสบายเลย อ่ะ มาครับ ในวันนี้นะครับ Patch Talk ของเราเนี่ย ผมจะมาพูดถึงระบบที่มีชื่อว่า Zombie Reinforcement ในส่วนของระบบนี้นะครับ จะมีการทำงานที่เชื่อมโยงกับ Plague Heart แล้วก็ Infestation หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หน้าที่หลักๆของมันเนี่ย ก็คือการส่งซอมบี้นะครับกำลังเสริมนะ ไปเติมเต็มให้แก่ Infestation ที่มีอยู่แล้ว แบบสม่ำเสมอนะครับ ผมใช้คำว่าสม่ำเสมอนะครับ เพราะหากเพื่อนๆทำลาย Infestation ไม่สำเร็จ หรือปล่อยทิ้งไว้นานเกินไป ตั้งแต่เวลหนึ่งเวลสองเวลสาม เพื่อนๆเจอปัญหาไม่จบไม่สิ้นแน่นอน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง สอง ข้อนะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่ง ทำลาย Infestation ก็ทำลายให้จบรวดเดียว อย่าถอยไปตั้งหลักนานเกินไป เราสู้ไม่ไหว Feral เยอะเกิน ซอมบี้เยอะเกิน เราถอยมาก่อน เรากลับบ้านมาก่อน และเพื่อนๆนะครับ ใช้เวลาในการเตรียมตัวนานเกินไป กว่าจะกลับไปทำลายก็ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันนานเกิน Plague Heart นะครับ จะเริ่มมีการส่งกำลังเสริม ออกไปเติมเต็ม Infestation ตรงนั้นแล้ว ถ้าใน Infestation นะครับ มันเหลือ Screamer อยู่ ต้องมานั่งจัดการใหม่อีกนะครับ ตัวอย่างที่สอง Infestation ที่มีเลเวลน้อย จะได้รับการเติมเต็มจาก Plague Heart และ Infestation รอบข้างเช่นเดียวกัน ในข้อนี้คือให้เพื่อนๆนะครับ คิดซะว่า Plague Heart เนี่ยทำหน้าที่ในการดูแลลูกๆของมัน ในขณะที่ Infestation นะครับ อยู่ที่เลเวลหนึ่งหรือ สอง Plague Heart เนี่ยจะมีการส่งกำลังเสริมออกไปเติมเต็มด้วย ทำให้จากเวลหนึ่งก็จะกลายเป็นเวลสอง และเลเวลสองก็จะกลายเป็นเวลสามได้เร็วขึ้นนั่นแหละ โอเคนะครับ รวมถึง Infestation รอบข้าง มันก็จะมีการ support กันเองด้วยนะครับ ยังไงใช่ไหมคือนอกจาก Plague Heart เนี่ยเป็นตัวตั้งต้นในการผลิตพวกนี้ขึ้นมา Infestation ตัวมันเองเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วย มันคือการเติมกำลังเสริมเนี่ยสองเท่านะครับ เพื่อนๆต้องรีบจัดการปัญหาให้ได้นะ จะเลือกทำลาย Plague Heart ก่อนดีไหม เป็นการตัดต้นตอไปเลย หรือจะเลือกทำลายแค่ Infestation ก่อน เพื่อเป็นการซื้อเวลาในการทำลายจุดอื่นต่อไปก็ แล้วแต่นะครับ ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง